ฟังใส่เข้เร็ว เออ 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 เฮ้ยน้องภพนี่มันตัวอะไรเนี่ย
เด้
ฮะ
เด้
เค เคมัน
ดาว
ฮะ
ดำ
เคต่างดาวเปล่า
หมี
scp อะไรนะ
โอเจ้
จระเข้
หาง
เอส พี ซี
หักวัน
ฮะ
หักวัน
หางมัน
หางมัน
เนี่ยมันเป็น scp หกแปดสอง
ปีน
ตัวนี้มันเป็นเหมือนจระเข้เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เลื้อยคลาน มันมีความรุนแรงมากแล้วก็โหดร้ายมากเลยนะ
ใช่
โอ้
อืม
เฮ้ย น้องภพป๊าป๊าได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
เด้โตเด้
ตัวเข้เหรอ
เหรอ
ตัวเข้มาเหรอ
เฮ้ย
ตัวนี้มันมาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไหม
นี่มันใช่ตัวที่เราดูอยู่เปล่า
เฮ้ย
ลูกกา
เราเป็นหน่วย MTF น้องภพ เดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยกันล่า
ปืน
scp หกแปดสอง ไป
อยู่ไหน
ไปไปหาปืน
ไป
ไปหาปืนกัน
ไปไปเร็วไปเร็ว ไปดูอุปกรณ์สิ
ปืน
ไหน
นี
โอ่้
โอ้อุปกรณ์เต็มเลย เราต้องรีบแต่งตัว แต่งตัวไปล่า scp หกแปดสอง กันนะครับ
ไปจัด
ไปกัด หนี
หนี โอ้โห มีดาบด้วยเหรอ น้องภพ
อันนี้คือปืน เอ่อปืนอะไรวะ
ดาบ โอ้ มีดาบ มีดาบ
เออไป
นี่ นี่อะไรอะป๊าป๊านี่อะไร
คือ ตะข้องจับไอ เอส พี ซี
เอา
หกแปดสอง
ไปจับ ไปจับ น้องภพบอกไปจับ มันอยู่ทางไหน จับเรดาร์หาสัญญาณดิ เฮ้ย ฟังเสียง ฟังเสียง มันจะมีเสียง
เฮ้ยมันจะเป็น ยินเสียงวะล่ะ ปืนเออปืน ปืนเอาไปยิงมันนี่ไงเดี๋ยวดูเสียงป๊าป๊านะ เฮ้ย โอเคไหม
เย้
เฮ้ยไป ไปลุยกันเฮ้ย อ้าวโห นี่ไม่ใช่นี่ว่ามันเป็นโทรศัพท์
ตัวจับ
เฮ้ย ใช่ไหมครับน้องภพใช่ไหม ใช่ไหมเอาปืนเอาปืนมาเร็วปืน
ระดับ
เอาดาบดาบ ฟัน เออ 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 อ้าย เดี๋ยวป๊าป๊าจะจับใส่ข้องป๊าป๊าแล้วนะ เจ้า อืม ห้อง เฮ้ย
อุ้ยดูสิดูสิ
เอ้ย จิ้ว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  เออ ยิง โอ้ โหน้องภพจับด้วยมือเปล่าได้ด้วยเหรอเนี่ยเอาใส่ใส่ โอ้โหจับด้วยมือเปล่าได้ด้วยอ่ะ โอ้โห มันจะมีอีกกี่ตัวเนี่ย ฮะ น้องภพรู้ไหมว่ามันจะมีอีกกี่ตัว หาย
เสียงมันยังดังอยู่เลยเนี่ย มันยังมีอยู่
ทั่วเลยเนี่ย
ดูสิมาดูสิ
เฮ้ย ทางขวาเราเนี่ยเฮ้ย
ดูสิ เอา
เอา โอ้ยมันยังไม่ตายให้มันงับ งับ
เจ็บ
ติดแล้วเหรอโอ้มันตายแล้วใช่ไหม โอ้เอาเอาเอาใส่ข้องมาใส่ข้องเลยเออเออ เฮ้ยนี่เหรอ
ดูด้า
เอาลองลองฟังสิเร็ว ฟังเอา
ขว้างใส่เคเลยลูกขว้างใส่เคเว้ย
ที่ฟังแต่ที่เอา
ขว้างใส่ scp หกแปดสอง นู่น
ไอ
โดนไหมโดนไหม
เอา อะ ว่าไง มันตายแล้ว มา เออ เฮ้ย เอาเอาจับเอาจับ อ่ะใส่ เออ เออ
มันยังมีเสียงอยู่เลยอ่ะ น้องภพแม่ยังได้ยินเสียงอยู่เลย
วางใส่เข้เร็ว ยิง ตายแล้วเหรอโห ตายแล้วใช่ไหม ตายยัง ตายยัง เอาไป ไม่บอก ยังได้ยินเสียงอยู่เลยอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เสียงมาอยู่ทางนี้ลูกแม่ได้ยินเสียงอยู่ทางนี้มาดูดูแถวแถวเนี้ยมั้งไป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 
ไหนไหนไหนลองพบดูดิ
ดูสิดูสิดูสิ มีไหมมีไหมเฮ้ยระวังขี้หมานะลูกเด้อ
เฮ้ย
หา
เฮ้ยน้องๆทำไม scp หกแปดสอง มันน่ารักจังเลยล่ะตัวเนี้ย มีเปียด้วยอ่ะ
เปียด้วยอ่ะ
โอ้จะจับมันเลยเหรอ
เดี๋ยว
เอาดึง เอา โอ้ถอนเปียมันเลย
เจ็บ
เฮ้ย
เสร็จแล้ว เสร็จน้องภพแล้วดึงเปียออกหมดเลย
โอ้
เอ้ย
หมดหรือยังครับ ฮะ มีอีกเหรอ เฮ้ย หมดหรือยังครับน้องภพ หมดครับ
วันนี้เราคือหน่วย MTF นะครับ ล่าเจ้าตัว scp 682 สำหรับวันนี้นะ เราก็ล่า scp 682 กันภารกิจเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะอ่าสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด Like กด Share เป็นกำลังใจช่องน้องภพด้วยนะ บ๊ายบาย เย้
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.